เสียงหัวเราะคือสิ่งที่เขามอบให้คนทั้งประเทศ แต่ปลายทางชีวิตของเขากลับจบลงอย่างเงียบงันในห้องน้ำเล็กๆ ของวัดแห่งหนึ่ง วันที่ 12 ตุลาคม 2534 สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม ตลกระดับตำนาน เจ้าของฉายา ชาลีแชปลินเมืองไทย อดีตชายผู้ยืนอยู่หน้าฉากมานานกว่า 60 ปี ได้จากโลกนี้ไปด้วยอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเวที ไม่มีผู้ชม ก่อนหน้านั้นไม่นาน เขาเพิ่งตัดสินใจวางทุกอย่างในทางโลก ถอดบทบาทนักแสดง สละชื่อเสียงเงินทอง และก้าวเข้าสู่สมณเพศ ในนามพระภิกษุสุคนธ์ มหาปุญโญ ชีวิตที่เคยโลดแล่น เคยสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูนับไม่ถ้วน กลับจบลงด้วยความสงบ แต่สุดแสนสะเทือนใจ ทว่าสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือชายผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงตลกข้างจอ แต่คือครูชีวิต คือผู้ที่มองเห็นแววของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง และเป็นคนชักชวน พาเขาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทย เด็กหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่า ยอดชายเมฆสุวรรณ วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปทำความรู้จักสุคนธ์คิ้วเหลี่ยม ชายผู้ใช้ทั้งชีวิตสร้างรอยยิ้ม ก่อนจะจากไปอย่างเงียบงัน แต่ทิ้งร่องรอยอันยิ่งใหญ่ ไว้ในประวัติศาสตร์ วงการบันเทิงไทย ในหนังไทยตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีตลกมากหน้าหลายตาด้วยกัน ที่มาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะ สร้างความบันเทิงให้คนดูมาอย่างยาวนาน หนึ่งในตลกหนังไทยที่เพียงเห็นหน้าก็หัวเราะ ได้ยินชื่อก็ขำ แถมยังเป็นนักปั้นมือทอง เป็นผู้สร้างผู้ชักนำชายหนุ่มหญิงสาว ให้เข้ามาเป็นพระเอกนางเอก ประดับวงการมากมาย และตลกท่านนี้มีโอกาสได้แสดงถวายหน้าพระที่นั่ง เบื้องพระพักตร์ในหลวงทั้ง 4 รัชกาล คือรัชกาลที่ 6 7 8 และ 9 มาแล้ว จึงได้รับขนานนามจากคนในวงการบันเทิงว่า ตลกสี่แผ่นดิน สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม เอกลักษณ์ของสุคนธ์คิ้วเหลี่ยมก็คือ การหัวเราะคิกๆ มักแสดงเข้าคู่กับหม่อมชั้นพวงวัน ไม่ก็จำรูนหนวดจิ๋ม สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมกับจำรูนหนวดจิ๋มนี้ทำให้หลายคนจำสับสน เพราะมีบุคลิกหน้าตาคล้ายกันเหลือเกิน ตลกร่วมยุคกับสุคนธ์ก็มี หม่อมชั้นพวงวัน จำรูนหนวดจิ๋ม ชื้นแฉะ สีเทา ชูศรีมีสมมน ล้อต๊อก สมพงษ์พงษ์มิตร ก๊กเฮง โป๋เป่าปี ในยุคหนังมิตรเพชรา หรือหนัง 16 มิลลิเมตร หลายคนยังพอจำตลกท่านนี้ได้ สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม มักนุ่งกางเกงขาก๊วย ใส่เสื้อกุยเฮง คาดผ้าขาวม้า ตัวผอมๆสูงๆ รับบทผู้ช่วยพระเอกนางเอก เป็นตลกแบบธรรมชาติ ไม่หยาบคาย ทำให้เราดูหนังได้ครื้นเครง ตั้งแต่หัวม้วน ยันถึงจบม้วนเลยทีเดียว สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม เป็นดาวตลกชื่อดังของหนังไทยในอดีต มีชื่อนามสกุลจริงว่า สุคนธ์แก้วอำไพ เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2453 เกิดก่อนล้อต๊อก 4 ปี สุคนเกิดที่บ้านย่านเขตบริเวณประตูผี กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของคุณพ่อมากกับคุณแม่บูแก้วอำไพพ่อแม่มีอาชีพค้าขาย สุคนมีพี่น้อง 4 คน เป็นชาย 2 หญิง 2 เขาเริ่มเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์จนจบมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก็มีเหตุให้ต้องออกจากโรงเรียน ช่วงอายุ 13 ปี ได้แสดงละครของโรงเรียน ผลงานการแสดงได้รับการชื่นชมจากครูและเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ตรงนี้นี่เองที่ทำให้สุคนตัดสินใจเข้าสู่วงการการแสดง หลังออกจากโรงเรียน เขาไปสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ 2 ปี ด้วยการเป็นทหารรักษาวัง พอปลดประจำการ เพื่อนได้มาชวนไปอยู่กับคณะละครเร่ เพราะเขาฉายแววนักแสดง ตั้งแต่เรียนอยู่ที่โรงเรียน ได้แสดงละครย่อยในงานของโรงเรียน ประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมมากมาย และยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนอีกด้วย ต่อมาครูสะอาดซึ่งเป็นนักแสดงได้ชวนสุคนไปเล่นละครเวทีครั้งแรกที่โรงหนังแคปิตอล จากนั้นเขาก็ยึดอาชีพนักแสดงอย่างจริงจัง โดยแสดงละครเร่อยู่กับคณะแม่ทองอยู่ คณะปราโมทของแม่เสงี่ยมกลิ่นหอม ตระเวนไปแสดงตามจังหวัดต่างๆ พอแสดงอยู่ได้พักหนึ่ง ก็ย้ายมาเล่นอยู่กับคณะเทพศิลป์ที่นี่เองที่สุคนได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงชื่อดังอีกหลายคน อย่างเช่น อบบุญติด จิ๋วดอกจอกจอกดอกจัน ชูเตี้ย ทองถมปากลำโพง ทองแถมเขียวแสงใส ผลขาตะเกียบ ล้อต๊อก จันตรีสาริกบุตร ชูศรีมีสมมน เป็นต้น ภายหลังเขาได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของครูทิศเขียว หรือศิลป์ศรีบุญเรือง บรมครูของวงการละครและนักพากย์หนัง ท่านนี้เป็นบิดาของพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง หรือพันคำ ผู้กำกับและผู้สร้างหนังชื่อดังในยุคต่อมา สุคนเล่นละครเวทีจนโด่งดัง จากบทตัวตลกติดตามพระเอกหรือนางเอก ในละครหรือหนังในยุคก่อน จะต้องมีตัวตลกอยู่เคียงข้างพระเอกหรือนางเอก เรียกว่าตัวตามพระหรือตัวตามนาง เมื่อออกจากคณะทิศเขียวแล้ว ก็มาตั้งคณะจำอวดเป็นของตัวเอง ชื่อคณะสุคนคิ้วเหลี่ยม ช่วงนี้เองที่สุคนใช้นามสกุลใหม่ว่าคิ้วเหลี่ยม เป็นนามในการแสดง และไว้หนวดแบบตลกชื่อก้องโลก ชาลีแชปลิน มาใช้เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ตลกยุคนั้นนิยมเอารูปร่าง หรือเอกลักษณ์ประจำตัวมาใช้เป็นนามในการแสดง เช่น จำรูนหนวดจิ๋ม ผลขาตะเกียบ ปี 2475 สุคนได้เล่นหนังเรื่องแรก รับบทเป็นพระเอก ในเรื่องเท้ากกขนาก ปี 2479 พรานบุญ บรมครูของวงการเพลงและละคร ได้นำสุคนไปเป็นพระเอกในหนังเรื่อง ดงตาล จากนั้นเขาก็มีงานหนังงานละครเวที และงานพากย์หนังเรื่อยมา จนโด่งดังสุดขีดในยุคหนัง 16 มิลลิเมตร หรือยุคมิตรเพชรา สุคนมีงานแสดงไม่ต่ำกว่า 200 เรื่อง เช่นเรื่อง อกสามศอก เพชรตาแมว มนรักลูกทุ่ง ระฆังผี มดตะนอย หมอกสวาท ซึ่งมิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาล ได้ให้ความเคารพยกย่องนับถือ สุคนคิ้วเหลี่ยม เหมือนพ่อคนหนึ่งของเขาเลยทีเดียว สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมอยู่วงการบันเทิงมานานกว่า 60 ปี ได้สร้างนักแสดงประดับวงการไว้มากมาย อาทิ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์ ฉลองสิมเสถียร สมควรกระจ่างศาสตร์ สุพรรณบุรณพิมพ์ เสน่ห์กมรชุน ยอดชายเมฆสุวรรณ และอื่นๆอีกหลายคน สุคนธ์พบรักกับครูสาว ประยงอมรนาถขณะไปเล่นละครเร่ที่สงขลาเมื่อประมาณปี 2490 ครองรักกันยาวนาน มีทายาทด้วยกันถึง 10 คน แม่ประยงท่านนี้ต่อมาได้เข้ามาเล่นหนัง ซึ่งส่วนมากรับบทเป็นคนใช้ประจำหนังไทยหลายเรื่อง มีรูปร่างอ้วนท้วน หน้าตาละมุนละไมดูใจดี แม่ประยงคู่ชีวิตของสุคนธ์คิ้วเหลี่ยม ได้เสียชีวิตลงเมื่อปี 2526 สุคนธ์จึงตัดสินใจหันหลังให้กับทางโลก เข้าสู่สมณเพศ บวชเป็นพระจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ได้รับฉายาว่าพระภิกษุสุคนธ์มหาปุญโญ อดีตดาวตลกชื่อดังท่านนี้ ตั้งใจจะบวชไปจนสิ้นอายุไข 12 ตุลาคม 2534 พระสุคนธ์หลังจากหกล้มในห้องน้ำก็ได้ถึงแก่มรณภาพในเวลาต่อมา สิริอายุ 81 ปี ได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2535 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดน้อยนพคุณ โดยมีพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการทรงเป็นประธาน นอกจากบวชเป็นพระแล้ว ท่านยังมีตำแหน่งในกองทัพเรืออีกด้วย ยศสุดท้ายของท่านก็คือ พันจ่าเอก เพราะนอกจากงานแสดงแล้ว สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมยังรับราชการทหารอีกด้วย สุคนธ์คิ้วเหลี่ยมถือเป็นตลกที่มีบุญมาก มีโอกาสได้แสดงถวายหน้าพระที่นั่งเบื้องพระพักตร์ในหลวงถึง 4 รัชกาล คือรัชกาลที่ 6 7 8 และรัชกาลที่ 9 จึงได้รับการขนานนามจากคนในวงการบันเทิงว่า ตลก 4 แผ่นดิน 69 STORIES ขอกราบคารวตาลัยต่อการจากไปของดาวตลก 4 แผ่นดิน มาณที่นี้ด้วยครับ